เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ จะ reset เหรอ มันคืออะไรวะ
พี่มาลองกดดิ
แต่มันจะ reset level เราไง
เออพี่มากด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 พี่มาก็กด
ไปไหนวะเนี่ย หืม
พี่มาก็ไปก่อคู่กับกวนตัวเอง
พี่ต้องต่อสู้กับตัวเองด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกลัว แกกลัวเองอนาคตมาขี้โกงเลยอะ
<laughs> ว้า เวล4ด้วย สู้ไงอ่ะ
แม่พี่มามันกะให้ปืนข้ากลัว
ไม่เห็นมีปืนเลย
มาข้ากลัวถ้ามันถือปืน
อ๋อ นี่ไง นี่ไง กดชิปได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ดาบ saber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  เฮ้ย ข้ามีดาบ saber ข้ามีดาบ saber เฮ้ย มันมีปืนว่ะ มันมีปืนว่ะ
ผมมีปืน
โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย
ยิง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 
โอ้ย มันหลบได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดาบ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 กดดาบกดดาบกดดาบ ดาบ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 
พี่มาก็จะตายแล้ว
ใครตายวะ เฮ้ย ไม่ตายว่ะ เฮ้ย กวางล่าง <laughs> โอ้โห โอ้ ไม่นะ ล่างเดียวกูก็จะตายอยู่แล้ว
วิชาแยกดาวพันได้
แยกเงาพันล่างว่ะ โอ้โห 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 เหลือหลอดเดียว
วิชา
ยิงตัวจริงอยู่ ยิงตัวจริงอยู่ โอ้โห
ถ้าพี่ยิงตัวจริงถ้าเกิดพี่เข้าตัวปลอมอีกทีนึงมันตายเลยพี่
เดี๋ยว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  โอ้โห โดน เฮ้ย มันก็ยิงว่ะ
ผมว่าพี่น่าจะได้ใช้เรื่องแน่เลย
มันก็ยิงพี่อ่ะ มันมีดาบ ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียว
แต่ปืน เอือ
โอ้พี่ว่าพี่สู้
ครั้งนี้ซาวไม่มา
โอ้พี่ว่าพี่สู้มันไม่ได้แน่เลยว่ะ
อยากฆ่าพระเจ้าจัด
ไม่อาเยี่ยบอกให้พี่ลงหลุมนี้มาเองไง เจอกันหน่อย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 
เฮ้ยทำไมพี่มามีเยอะเยอะวะ
เออพี่ก็ว่าอยู่ทำไมพี่มีเลือดเยอะวะ
เออใช่ผมก็ว่างั้นแหละ ตอนแรกพี่มีสี่หัวใจใช่ไหมทำไมครั้งนี้พี่มีห้า
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ขี่ไว
หัวใจ
ใช่
ไกลไม่ใช่ขี่ไวไกลถามไวไกลไม่ใช่หรอ
ไม่ถ้าเกิดสู้กับตัวนี้ตัวนี้มันเป็นบอสหลักพี่ตัวนี้เป็นบอสหลัก
อ๋อ
พระเจ้ามันไม่ใช่บอสพี่มันแค่ให้เราไปสู้เล่นๆเฉยๆเพื่อได้ good ending อะ
ทีเดียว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 
ถ้าเกิดพี่สู้พระเจ้าไม่ได้พี่ก็ได้ bad ending มันยากตรงที่พี่ต้องสู้กับพระเจ้าตรงที่แบบมันเรียกแต่เนี่ยลูกน้องออกมาโคตรเยอะอะ โอ๊ย
โดด เหลือเลือดสองขีดว่ะ
พี่หยิบ อ้าวตายแล้ว
ไม่ใช่คนละตัว
มันตายแล้วฟื้นขึ้นมาใช้ร่างเงา โอ้เลเวล5พี่หนีเลย
ไหน
หนีแล้ว
ไม่หนีเราจะมาสู้กับตัวหลักเราจะมาสู้กับตัวหลักเราจะไม่สนใจตัวดำ
ฆ่าตัวหลักก่อนฆ่าตัวหลักก่อน ตัวดำมันจะคือถ้าเกิดฆ่าได้แล้วมันจะไม่มีตัวรบกวนพี่แต่ยังไงมันเกิดใหม่ได้
โดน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 โอ้โห โหแต่เลือดเหลือข้อเดียวอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ฆ่าตัวหลักได้มันจะ warp เราไปสู้
สู้อยู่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  นี่ไง
ฆ่าตัวหลักให้ได้เลย AK47 พี่ทิ้งดาบไปหยิบ AK เลย
เอ้ยมันจะตายแล้วพี่ก็จะตายแล้วเอเคอยู่ไหน โอ้ไม่มีแล้วอ่ะอ๋อเดี๋ยว หยิบโอ้ยหยิบไม่ทัน มึงเฝ้าเอเคจังวะเฮ้ย
มันยาก พี่เก็บเลยรีบแดนหนี
ขี้โกงอ่ะ มันขี้โกงแล้วว่ะ ทำไม
มันซ้ำศพพี่ด้วยอ่ะ
มันซ้ำศพพี่ด้วยใช่ กระโดดทำไมวะ เฮ้ยเหลือเลือด6 หลอดเลือด6 หลอด เฮ้ย อะไรวะ
ตายเรื่อยๆพี่จะได้เลือดเพิ่ม
กูก็มีกูก็
พี่
ไอ้พี่แมวแกเรียกกับ
มีกูก็มี
โอ้
เพื่อนได้อะ
โห
มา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 ดิมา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 ดิ
ไม่พี่ไม่รอปืนอ่ะ
ทำไมพี่มาเยอะเยอะทำไมก็พี่มาไกลเรื่อยๆมา
เออทำไมยิ่งตายยิ่งเลือดเยอะวะ
เยอะวะ
เอองง
แถมยิ่งตีแรงด้วยพี่ยิ่งตีแรงด้วยพี่ ยิ่งตายมันยิ่งตีแรงด้วย
เออ อ๋อเราต้องกากเราต้องกากกว่าเดิม
พวกเราก็กักวันเดอร์เพื่อให้พวกเราแข็งแรง
ใช่เพื่อให้เราแข็งแรงขึ้น
เอาพวกมัน
เราต้องกากกว่าเดิม
ดูดิ
สู้กับมันสู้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 มัน
ตีแรงขึ้นอ่ะ
ไอ้พี่แมว
สู้มันสู้มัน เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปืน
มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหน ไปไหน
พี่แมวมาจับไป
ไปไหน
พลัง
เออไปไหนวะไปไหนวะ
เอาพี่ฆ่าตัวดำเลยตัวดำอ่อนแอลง ตัวดำถ้าเกิดตัวหลักตายตัวดำจะ
มานี่มานี่
อ่อนแอลงพี่
หนีไปไหนแล้วตัวดำหนีไปไหนล่ะครับ ยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ
อะไรโคยาว
ยิงเหรอครับยิงเหรอครับยิงเหรอครับ ก็มาดิครับนี่
พี่ มันพี่จะเข้าไปตีแล้ว
พี่แมว
มาเลยมาเลยมาเลย
พี่ จะเข้าไป ตีนะ
มานี่มานี่แขนแขนแขน
ราชา
ไปไหน จะวิ่งไปไหนวะ
แต่พี่จะได้
เฮ้ยพี่แมวพี่จะตายแล้ว
พี่
จะวิ่งไปไหนเนี่ยเฮ้ย
มันคือ
วิ่งไปไหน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 
เฮ้ย ว่าพี่ ไล่ยิงมันเลยมั้ง
พี่จะตายแล้ว
โอ้ตายคู่
ตายแล้ว
อ้าว เดี๋ยว
อ๋อไม่ใช่ตัวเราในอนาคตสองตัว มันหนีพี่ต้องตามไป
ตามไม่ต้องตามแล้วมั้ง
ครั้งนี้พี่จะได้ไปสู้กับมัน ครั้งนี้พี่จะได้เป็นอเวนเจอร์พี่ครั้งนี้พี่จะได้เป็นอเวนเจอร์
พี่จะได้เป็นเวนเจอร์
โอ้
โอ้ไม่นะ
พี่แมวพี่แมวแกหมาก็จะมาแล้ว
พี่ จะได้เป็นขบวนการอเวนเจอร์พี่จะได้เป็นขบวนการอเวนเจอร์
แกหมามา
โอ้
แกเนี่ย แกหมามาพี่แมว
อ๋อ มาดิครับ ก็มาดิครับ
อันนี้กระต่ายแกเป็นในนี่อันนี้กระต่ายแกเป็นในนี่ ขา
เอาแล้วโอ้ มาดิครับ
ดู
พี่
ของคู่แบบนี้
ทำไงวะ
พี่ทำตามผมพี่ทำตามผม
แม่งได้ก็คือใครได้ป่ายี่ขู่ ป่ายี่ขู่พี่แมวป่ายี่ขู่
ต่อยิ่งฉุบ
ไอ้แม่บอกก็เสมอเสมอเสมอ
เอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้
ไม่พี่
ยเอ้ย
ทำตามผมถ้าเกิดมันจะตีกดบอมจะบิว
W คืออะไรวะ
เอา บาเรีย W บาเรีย เออ W เออไม่ W ด้วย
อ๋อ A คือ attack A คือ
W
attack
นี่
ไม่ทันว่ะ
ได้ก็ตีธรรมดาก็ตีธรรมดา
ดีดี ดี ผมว่าพี่น่าจะแพ้อะ
เฮ้ยมีของหวาน
D คืออะไรวะ
ดีคือทำไง
พี่แมว
ได้ตีแล้ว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 
เออฟาด
เออมาดิมาดิ
ดี
ก็มาดิก็มาดิก็โอ้โหมันโดน
เอ อ
พี่แมวพี่แมว
พี่
ดีดี
พี่แมว ไม่
โอ้ย
อ๋อดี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 
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
พี่แมวก็จะตายแล้ว
โอ้ยอะไรวะ
อีกรอบอีกรอบนึง
ตาย
ไม่
ตาย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ผมบอกอีกรอบนึง
แม่พี่มันก็ดูร่างกายของกลัวเขาอะ
พี่พี่อุ้ยพี่รอให้มันตีก่อนรอให้มันตีก่อน รอให้มันตีก่อนรอให้มันตีก่อนพี่แล้วพี่ก็กดตาสีอ่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ย
บาเรีย
อี W
เออเต็มเต็ม
พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ดีดี
โอ้
เต็มเต็ม
ดี
โอ้โหไม่ทัน
โชว์
เต็มเต็ม
W
โอ้โห
โชว์ บาเรียเอ้ยไม่ใช่
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
W W
ไม่ได้ เอ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ครับ
โดนก่อน ก็มา attack เข้าไป
เออ ตัวนี้เอาบล็อกทัน
attack เข้าไปเอา
พี่รอตัวมันเปลี่ยนสีแล้วพี่ก็กดใช้ท่าตามที่มันเนี่ย ใช้ท่าที่พี่เห็นว่ามันแพ้ทางอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเกิดมันใช้สีแดง โอ้สีแดงไม่ได้บล็อก
เอ้ย
สีแดงมัน เกาะแตก
attack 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 อะไรวะ มันทำแดงให้กดเขียวถ้าต้องบอกเป็นสีดีกว่าทำแดงให้กดเขียวเขียวน้ำเงินให้กดแดง ใหม่
โอ้โหคือสีเขียว เหวี่ยงแขนมันใช้คือบาเรียใช้สีฟ้า และตอนมันใช้บาเรียพี่ก็ใช้แบบสีแดง
บาเรียสีแดง บาเรียสีแดงได้แล้วหนึ่งดอกสีเขียวใช้โอเค
เพราะอะไรไม่ขอใช่ไหมพี่
คนละหมัดโอ้โหไม่ทันมันว่ะ โอ้ไม่ทันมันอ่ะเขียวใช้ W ใช่ไหม
W คือบาเรียพี่คือ
ใช่เดี๋ยว W
ตองแอทแทก อ่ามันเออนั่นแหละนะพี่
ไม่ทัน
อืม
โอ้โหต้องแบบ
ป้องกันเออเออนั่นแหละเออลืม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 ตลอดเลย ว่าไม่ทัน
บอกไม่ได้พี่มาบอกไม่ได้
โดน
เมื่อกี้ใช้บาเรียพี่ เหวียง
เออ
โป้ง
แดงดิแดงดิ โอ้
ไม่ทันไม่ทันพี่ช้าไป เขียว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 ไม่ทัน
บาเลียสิวะ
แดงแดง
บล็อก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 ไม่บล็อกเหรอไม่บล็อกเหรอ
ทุกไม่ทัน ได้
ไม่บล็อกโดนอีกหมัดหนึ่งไม่บล็อกเหรอ
ไม่ทัน
บล็อกไหม
เออ ก็ไม่ทันใช้บาต้องใช้บาเรียพี่ต้องใช้บาเรีย
ไม่บล็อกใช่ไหมไม่บล็อกใช่ไหม
ถ้ามันผมพี่ต้องใช้บาเรียพี่
โอ้โห
ทำไม
หมัดเดียวหมัดเดียว
บาเรีย
โอ้โห
พี่ตอน
หมัดเดียวบาเลียกดไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้พี่ได้ได้พี่ได้ บานนี้พี่กูไม่ทันเลย
แยบแยบแยบ แยบมา แดงกดแยบ แดงกดแยบ
เอ้ย
แดงกดแยบแดงกดแยบ
พี่ พี่ในตีมันยังไงเนี่ย
อย่าเพิ่งพี่ใช้สมาธิอยู่ โอ้โห เขียวกดอะไรวะ
ตอนที่
แดงกดแยบเขียวกดอะไรเขียวกดอะไร ไม่บอกอีก
เขียว W เขียว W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 
มึง
โอ้โหใครเข้ามาเอา
เจอไปเจอไป แดงกดแยบ กดแยบเจอไป แดงกดแยบ แดงกดแยบ มาดิมาดิ เขียวกด W กระจอกกระจอกกระจอก
ได้เราพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
กระจอก
พี่แมวใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่ชนะแล้วพี่ชนะแล้ว
ทีเดียวโอ้โหโดนสะท้อน
ชนะพี่มันเหลือที่หลอดเดียวละพี่ชนะแล้ว
เย้ ชนะกันแล้วว้าว พอยุก